สวัสดีเพื่อนๆชาวเสดอนบอลเต็งทุกท่านนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับบอกว่ามาจากช่องทาง YouTube นะครับผมหรือ TikTok นะครับเข้ากลุ่มฟรีๆกันไปเลยนะครับ กลุ่มนำบอลสดนะครับโครงการสร้างบ้านเราก็มีให้เล่นนะครับผมหรือเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับสเต็ปไม่แตกนะครับผมเราพร้อมที่จะแจกทุนคืนกันทุกท่านไปเลยนะครับผมแอดไลน์ได้เลยนะครับ สำหรับบอลเน้นของเราวันนี้นะครับผมคู่ระหว่างโรมาเนียนะครับกับสเปน U21 สำหรับสถิตินะครับสเปนชนะ 4 จาก 6 เกมหลังสุดนะครับฟอร์มถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับผมตัดภาพมาที่โรมาเนียนะครับ ไม่ได้สักประตูเลยนะครับจาก 3 เกมหลังสุดนะครับฟอร์มถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับแถม 6 เกมหลังสุดนะครับยังไม่สามารถชนะใครเลยนะครับ เสมอ 3 แพ้ไปอีก 3 นะครับขอมองไปทางสเปนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้มองว่าโคตรวิ่งนะครับน่าจะไม่ต่ำกว่า 3 เม็ดนะครับสำหรับคืนนี้นะครับ ย้ำอีกรอบนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับผมแอดไลน์นี้ได้เลยนะครับ